ถักไม้นะคะ จะมาสอนวิธีการทำผ้าห่มพระนะจ๊ะเพื่อนๆ เริ่มแรกนะคะ จะเอาด้ายไหมคือเหน็บไว้ที่ขอบก่อน หรือถ้าบางคนใช้พันตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มัดเป็นปม แต่ว่าเบนจะทำร่องไว้ให้แล้วนะ อันนี้พันหลักแรก นะคะ วนหลักที่สอง หลักที่สาม พันสลับกันอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนครบ50หลัก ถักมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้จะครบ50หลักแล้ว เราจะสุดแล้วนะ เดี๋ยวก่อน คล้องนะคะ ให้คล้องทุกหลักนะ แล้วก็เหน็บไว้ตรงนี้ เหน็บไว้แบบนี้นะ โอเค เสร็จแล้วก็ทำการกรีด ใช้ด้านนี้ ใช้ด้านนี้นะ เราไม่ใช้ด้านแหลม กรีดเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ ด้าย ลงไปอยู่ด้านล่างนะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการพัน ใช้เชือก อีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกเป็นไหมพรมอีกสีหนึ่ง เพื่อที่จะพันหลักนะคะ จะได้ รู้ โอเค เราจะสอดเข้าไปด้านใต้นี่นะจ๊ะ สอดเข้าไปด้านหลัง เริ่มต่อนะ แล้วก็เอาจากที่เหน็บเอาไว้ เหน็บเอาไว้นะคะ ที่ตรงกับไหมพรมนะ มา แล้วก็พัน พันนะคะ อ้อมหลักเหมือนเดิม ทุกหลัก นี่นะ ทุกหลัก นะคะ จนครบ50หลักนะคะ นี้เราก็พันใกล้จะครบ50หลักแล้วนะคะ โอเค พันหลักสุดท้ายเสร็จ เราก็มาเหน็บไว้นะคะ เหมือนเดิม เหน็บไว้ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ หยิบเข็มขึ้นมานะคะ ทำการเขาเรียกว่า ควักจากหลัก มันจะมี2หลัก ข้าง1กับ2ใช่ไหมคะ เราเอาจากหลักคือหลักที่หลักล่างขึ้น พ้นหัวหมุดปล่อย นะคะ ขึ้นปล่อย อย่างนี้นะคะ
อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ถ้าโลก
ทำอย่างนี้
บริเวณนี้อยู่
จนครบ
เดี๋ยวก็จะมี
หมดทั้งด้านนะคะ อย่างนี้นะคะ เอาออกข้ามพ้น ตอนนี้เราเกี่ยว ดึงจากไหมด้านหลักที่2ขึ้นออกมาหมดแล้วนะคะ ดูทั้งหมด50หลัก ดูใกล้ๆ ครบแล้วนะ แล้วเราจะเห็นตรงนี้ที่ดึงออกมาแล้วจะเป็นตรงนี้ ข้ามพ้นหลักต่อไปเราก็จะหันมากลับทำอีกด้านหนึ่ง ดูด้านนี้จะเห็นว่ามี2ชั้นสองอันนะคะด้านล่างกับด้านบน ดูด้านล่างกับด้านบนทำเหมือนเดิมเหมือนครั้งที่เหมือนด้านที่แล้ว เอาใหม่นะอันที่สองเส้นที่สองเอาออกนะคะ เส้นที่สองเราดึงออกให้พ้นหลักนะคะ เส้นที่สองให้พ้นหลัก เส้นที่สองออกอย่างนี้ นะคะ เอาเส้นที่สอง คล้องออกไปจากหลักแรกนะคะ ทำอย่างนี้จน หมด50หลักเหมือนเดิมนะคะคล้องออกไป คล้องไป เกี่ยวไปค่อยเกี่ยวก็ได้คนที่ยังเริ่มแรกๆนะคะ พอเกี่ยวเสร็จแล้ว เกี่ยวให้พ้นหลักเนาะเราก็จะทำการกรีดเหมือนเดิม นะคะต้องดูด้วยนะเอาให้มันพ้น เดี๋ยว อันนี้คือการกรีดแบบช้าๆนะคะ slow motion สุดๆ
ต้องตัดไม่ทัน
โอเคกรีดแล้วนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคแล้วเราก็ทำต่อไปเหมือนตอนแรกนะคะพันหลัก
เดี๋ยวเอามือบังอีก
ตอนแรกนะคะหยิบขึ้นมาพันหลัก
บังอีก
นี่ เกี่ยวคล้องคล้องอย่างนี้คล้องไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้ทุกๆชั้นนะคะพอเราทำครบ50หลักปุ๊บเราก็ดึง ฐานจากอันสอง ข้ามหลักที่หนึ่งอย่างนี้ทุกชั้นนะคะ ทำแบบนี้ซ้ำๆกันจนหมดไหมพรม ค่ะพันรอบที่2เสร็จแล้วนะจะเป็นอย่างนี้เราจะเห็นมีได้2ชั้น1กับ2นะคะดูดีๆนะอย่าฟักพันกันถ้าสมมุติเห็นอะไรออกมาเราก็ดันเข้าไปอย่างนี้ ปาดเข้าไปเป็นด้านของชั้นแรกที่ทำไปนะคะดึงอันที่2พ้นหลักแรก นี่นะพ้นแล้วนะ ดึง คล้องออกไป แล้วแต่ความถนัดของคนนะคะว่าจะใช้มือไหนแล้วก็ จะใช้อุปกรณ์หรือว่าจะใช้นิ้วก็ได้ บางคนก็อาจจะเหมือนเบนถนัดนิ้วเนี่ยดึง โอเคพ้นอย่างเงี้ยใช้นิ้วก็ได้เนี่ยเห็นไหมพอเราจะเป็นอย่างนี้เราจะเห็นว่าห่วงเนี่ย จะเห็นห่วงตรงกลางเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยอันนี้คือเราดึงพ้นออกมาแล้ว เราก็จะทำแบบนี้ จนครบ50หลักเหมือนเดิม นะ เกี่ยวต่อ นี่นะ พ้น พ้นออกไป ดึงมาแล้วนะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ติดขัดตรงไหนก็ ค่อยมาถามแล้วกันเนาะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน หมดไหมพรมเลยก็อย่าลืมทำด้านนี้เสร็จแล้วเนี่ยเวลาทำเช็ค เราจะเหลือห่วงข้างบนอันเดียว เสร็จแล้วทำตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็น2อันหมายความว่าเรายังไม่ได้ทำการนำหลักที่2ขึ้นไปคล้องหลักที่1นะคะ ทำ2ฝั่งนะอย่าลืมทำบางคนทำแค่ฝั่งเดียวปุ๊บแล้วก็รูดลงเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเรามาทำ ผิด เราก็ต้องมาแก้กันใหม่นะ ต้องค่อยๆทำแล้วก็มีสติ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่เราควักจากหลัก2ข้ามหลัก1นะคะเสร็จทั้ง2ฝั่งดู2ฝั่งย้ำนะคะ2ฝั่งแล้วจึงค่อยๆรูดกลาง ให้ไหมมันลงไปด้านล่างอย่างนี้นะ จะเป็นอย่างที่เห็น อันนี้คือเป็นแบบที่ทำให้ดูนะคะถ้าของจริงเราจะใช้แบบนี้ เป็น ไหมพรมขนแกะนะคะจะเป็นสีนี้ จะเป็นอย่างนี้ และเวลาทำเนี่ยมันจะออกมาทางด้านล่างแบบนี้ เรื่อยๆนะ ตอนนี้กำลังรอรวบรวม รอไหมพรมมาส่งนะจ๊ะ ถ้าไหมพรมมาส่งยังไงก็ จะแจกจ่ายให้เพื่อนๆช่วยกันทำถวายพระนะคะขอให้ได้บุญร่วมกันนะคะอนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยจ้า